بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักทุกท่านครับ ขอให้พวกเรานะครับพี่น้องทุกท่านและตัวของผมเองนั้น มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะแท้จริง ความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกเรา ทั้งโลกนี้และโลกหน้า การตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นทางออกในทุกๆทางตัน ความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับริสกี อย่างมากมายโดยที่เรานั้นไม่สามารถที่จะคาดคิดมันได้ และความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับที่จะช่วยเหลือพวกเรา ทุกๆครั้งที่เรามีปัญหา ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ คุตบะห์ในวันนี้เนี่ย ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ในการที่จะมาชวนให้พี่น้องทุกคนนั้น มาอิจฉา หลายๆท่านอาจได้ยินคำว่าเรามาอิจฉากันเถอะเนี่ย นะครับอาจจะ สงสัยว่าศาสนาอิสลามนั้นห้ามการอิจฉาไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วครับ ศาสนาอิสลามนั้นถือว่าการอิจฉานั้นเป็นบาปเป็นความไม่ดีเป็นสิ่งที่มันคอยกัดกินความดีเหมือนกับการที่ไฟนั้นมันกัดกินฟืน แต่การอิจฉาที่ผมกำลังจะพูดนี้เนี่ย มันเป็นการอิจฉา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกให้กับพวกเราว่า แท้จริงนั้นการอิจฉานะครับไม่เป็นที่อนุญาต ไม่อนุญาตให้อิจฉา นะครับลาฮัสดะอิลลาฟิสนะตัยนี ไม่มีการอิจฉากันการอิจฉานั้นไม่เป็นที่อนุญาต นะครับยกเว้นสองเรื่องที่คุณจะอิจฉาได้ อิจฉาอันที่หนึ่งคือรอจุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลัน ฟะซุลลิตอะลาฮะละกะติฮิฟิลฮัก ประการแรก ชายผู้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรัพย์สินแก่เขา แล้วเขานำมันไปใช้จ่าย จนในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองอิจฉาประการที่สองก็คือวะอาคารุอาตาฮุลลอฮุฮิกมะตะ ฟะฮุวะยักดีบิมายุอัลลิมุฮา หมายถึง ชายอีกคนหนึ่งคือคนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความรู้ความเข้าใจฮิกมะห์ให้แก่เขา แล้วเขาก็ใช้มันไปในการตัดสินระหว่างผู้คนและสั่งสอนมัน นี่คือบุคคลสองบุคคลสองกลุ่ม ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกให้เราอิจฉา แต่คำว่าอิจฉาตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นคำนิยาม คำว่าอิจฉาเหมือนที่พวกเราเข้าใจ ในอิสลามนั้นการอิจฉานั้นมีอยู่สองแบบสองรูปแบบ อันที่หนึ่ง คือการอิจฉาที่เป็นมัดมูม อัลฮัสดุลมัดมูม นะครับนั่นก็คือการที่เราเห็นคนหนึ่งคนใดแล้วปรารถนามีความต้องการอยากจะเห็นความดีหรือความโปรดปรานที่คนอื่นเขาได้น่ะให้มันหายไป อันนี้คืออิจฉาที่เป็นมัดมุม เห็นเขาแล้วเห็นเขาได้ดีแล้วไม่สบายอกไม่สบายใจอยากจะให้เขานั้นพินาศอยากจะให้มันหายไปจากเขาไม่ให้เขาได้รับในสิ่งเหล่านี้ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าอิจฉาที่เป็นการอิจฉาที่ถูกน่าจะถูกตำหนิ และเป็นการอิจฉาที่เป็นการอิจฉาที่ต้องห้ามในอิสลาม ส่วนอันที่สองก็คือ การอิจฉาที่เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ คือการอิจฉาคือ การอิจฉาตรงนี้เนี่ยในภาษาอาหรับเขาจะเรียกอีกคำหนึ่งว่าอัลริบตอ นะครับ อัลริบตอนั้น คือการปรารถนาที่จะได้รับความโปรดปรานเห็นเขา มีทรัพย์สินเงินทองแล้วใช้จ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ปรารถนาว่าอัลลอฮ์ฉันอยากจะเหมือนกับผู้ชายคนนี้เหลือเกินฉันอยากจะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เหลือเกินอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรัพย์สินเงินทองกับเขาเขาใช้จ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะตะเตรียมเสบียงของเขาเพื่ออาคิเราะห์ถ้าฉันมีเหมือนเขาฉันก็จะทำเหมือนเขาโดยที่ว่าไม่ได้ปรารถนาให้คนคนนั้นได้พบกับความพินาศหรือได้รับกับความเสียหายกับสิ่งที่เขาได้มีอยู่ คืออยากจะเป็นเหมือนเขา อย่างนี้เขาเรียกว่าอัลริบตอ นะครับหรือว่าการอิจฉาที่ได้รับการสรรเสริญ เห็นคนทำความดีเห็นคนเรียนศาสนามีความรู้ศาสนาเห็นคนอ่านอัลกุรอาน นะครับอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างเขาจะได้ไปสอนให้กับคนอื่นเราก็จะเอาไปสอนให้กับคนอื่นเราอยากจะทำ ในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นเนี่ยจากหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ในโลกนี้ ตามหะดีษหรือว่าตามทัศนะของศาสนาอิสลามนั้นในโลกนี้มีอยู่คนแค่สองกลุ่ม ก็คือกลุ่มแรก คือกลุ่มที่เขานั้นนะคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าน่าอิจฉานั้นมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่เขาเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ริสกีกับเขา ในหะดีษไม่ได้บอกว่าอาตาฮุลลอฮุมาลันกะซีรอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บอกอย่างนี้นบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกอย่างนี้ว่า ให้เงินทรัพย์สินเงินทองกับเขามากมาย ท่านนบีไม่ได้บอก แต่ท่านนบีบอกว่าคนเหล่านี้เมื่อเขาได้รับ ทรัพย์สินเงินทองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาใช้จ่ายไปในความจริง ในสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมใช้จ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับอีกกลุ่มคนหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของสัจธรรมศาสนาอิสลาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า คนสองกลุ่มนี้เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับพวกเราว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่น่าอิจฉามากที่สุดแต่ปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยนะครับคนสองกลุ่มนั้นไม่เคยได้มาเจอกันสักที ต่างกับสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอเราได้เห็น ถึงหน้าประวัติศาสตร์ในสมัยของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็จะเห็นซอฮาบะห์สองกลุ่ม แบ่งออกเป็นสองกลุ่มชัดเจนเลยครับซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีทรัพย์สินเงินทอง แล้วใช้จ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นใครบ้างครับเช่นท่านอุสมานบินอัฟฟาน เช่นใครบ้างเช่นท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะครับหลายๆซอฮาบะห์หลายๆท่านที่เขาเหล่านั้นมีทรัพย์สินเงินทองและทุกครั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้กับพวกเขาว่าณขณะนี้ศาสนาของเรานั้นต้องการในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกท่าน และเขาเหล่านั้นก็ได้ใช้จ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอฮาบะห์อีกกลุ่มหนึ่งเป็นซอฮาบะห์ที่มีความรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านอบูฮุไรเราะห์ก็ดีอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสก็ดีนะครับหรือแม้แต่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีความรู้เป็นบุคคลแนวหน้าซอฮาบะห์แนวหน้าในการที่เขาเหล่านั้นเป็นผู้รู้ในเรื่องของศาสนา และศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็สามารถที่จะเฟื่องฟูและก็รุ่งเรืองได้ ด้วยกับคนสองกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกรวมตัวกันในการที่จะสร้างสรรค์ศาสนาของพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆครั้งนะครับผมเคย มีความฝันแล้วก็มีความหวังว่า วันหนึ่งเนี่ยนะครับมุสลิมเราเองนั้น จะมีความเข้มแข็ง นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้เองก็ดี บทเรียนอันหนึ่งที่ผมติดในหัวใจมาตลอดนะครับก็คือบทเรียนที่หนึ่ง นะครับโรงเรียนแห่งหนึ่ง นะครับในจังหวัดหนึ่ง ที่ไม่อนุญาต ให้กับนักเรียนมุสลิมะผู้หญิง คุมผม ไปโรงเรียนได้ นะครับท่านรู้ไหมครับว่าบางคนนักเรียนบางคน เขาไม่ให้คุมผมไป โรงเรียน นักเรียนบางคนยอมออก และยังมีนักเรียนบางจำนวนบางส่วนนะครับ ยอมที่จะถอดฮิญาบของตัวเองเพื่อที่จะได้เรียนในโรงเรียนนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือผมถามตลอดเลยว่าแล้วมุสลิมที่อยู่ในชุมชนนั้นหรือว่าในเขตนั้นอำเภอนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ พี่น้องเชื่อไหมครับว่า ในเขตนั้นในอำเภอนั้นเนี่ย มีมุสลิมประมาณ 7-8 หมื่นคน 7-8 หมื่นคนมุสลิมที่อยู่ในเขตตรงนั้น พี่น้องลองคิดดูสิครับว่า จำนวนมุสลิมขนาดนั้น แต่เราไม่สามารถที่จะมีโรงเรียน ที่จะรองรับลูกหลานมุสลิมเราที่มีคุณภาพ โรงเรียนที่มีคุณภาพเพื่อที่จะมารองรับลูกหลานมุสลิมเรามันเป็นไปได้ยังไง ผมเคยคิดเล่นๆว่า ถ้าหากว่ามุสลิม 70,000 คนหรือว่า 80,000 คนตรงนั้นเนี่ย นะครับ บริจาคกันเพียงแค่ คนละ 1,000 บาทซึ่งไม่ได้เอาทีเดียว แบ่งสัก10 เดือน เดือนละ100 บาทเก็บจากทุกคนในเขตนั้น พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าเงินจำนวนนี้จะกลายเป็นเงินก้อนโตอย่างมากเลย ถ้ามีอยู่ 70,000 คน 1,000 บาท นะครับเท่ากับ70 ล้านบาท คุณจะเอาโรงเรียนที่มี คุณภาพขนาดไหน คุณจะเอาบุคลากรที่มีความเก่งกาจขนาดไหน มันสามารถที่จะทำได้ แต่วันนี้มุสลิมเราเอง เราอ่อนแอเราต้องยอมรับว่าพวกเราทุกวันนี้ เราอ่อนแอ นะครับในการที่เรานั้นจะรวมตัวกันเวลาเราจะสร้างสรรค์อะไรกันในสิ่งที่มันดีๆนะครับคนมีเงินก็อยู่กับคนมีเงินคนมีความรู้ก็อยู่มีความรู้นะครับพอจะทำอะไรขึ้นมาปุ๊บไม่ได้ถูกเอามารวมกัน นะครับเช่นวันนี้เนี่ยทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเราตอนนี้เราก็มีโครงการในการที่จะ ก่อสร้างห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนมาตรฐาน นะครับ แล้วก็ห้องเรียนเนี้ยก็จะกลายเป็นอาคารอเนกประสงค์มีห้องเรียนมีห้องสมุดนะครับข้างบนก็จะมีห้องเรียนด้วยกัน6ห้อง นะครับถือว่าเป็นอาคารมาตรฐานที่จะคอยรองรับในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นะครับทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับที่ทุกคนได้ทราบดีนั่นก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีเรียนฟัรดูอีนนะครับเรามีเรียนฮาฟิซอัลกุรอานเรามีเรียนมุอัลลัฟนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยนะครับเรายังจะ อินชาอัลลอฮ์ซึ่งเราได้พูดคุยกันไว้แล้วว่าเราจะเปิดห้องเรียนปริญญาตรี นะครับที่เป็นสาขาอิสลามศึกษาณสถานที่แห่งนี้ นะครับพอเราประกาศออกไปเนี่ยก็นะครับซึ่งผมก็คิดเหมือนกับที่เคยคิดตอนแรกนั่นก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันเป็น กองทุนย่อยๆ แล้วสามารถที่จะ ทุกคนสามารถที่จะร่วมบริจาคได้ นะครับมันก็จะทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับได้รับการดูแลสนับสนุนแล้วกลายเป็นของส่วนรวมอย่างแท้จริงแล้วก็จะได้สร้างนะครับสิ่งที่ยังประโยชน์ให้กับพี่น้องเราอย่างแท้จริง และสิ่งที่สำคัญที่สุดมันก็จะกลายเป็นญาริยะห์ นะครับซอดะกอญาริยะห์ที่เป็นทานที่จะไหลลินให้กับพวกเรานะครับจนในวันกิยามะฮ์ในตั้งแต่ในหลุมฝังศพจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ในชีวิตของคนคนหนึ่ง นะครับในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้น ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ให้พวกเรานั้นได้เกิดมาเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เรานั้น จะเหลือไว้ มันก็จะเหลือไว้แต่ความดีงาม ที่เรานั้นได้ทำไว้บนโลกนี้ วันนี้เนี่ยทุกคนจะต้องกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามนี้แน่นอนทุกคนก็จะตอบเหมือนกันว่าใช่ฉันยอมรับว่าฉันนั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งที่เราจะสะสม ความดีของพวกเรานะครับเราก็ต้องถามตัวเราเองว่าเราจะสะสมความดีอะไรไว้ให้กับตัวของเราเองนะครับเพื่อวันอาคิเราะห์ นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้น เป็นบ่าว ที่ได้รับการถูกอิจฉา จากผู้คน ด้วยกับความดีงามของเราไม่ว่าจากการใช้จ่ายของเรานะครับในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากความรู้ที่เรานั้นได้ร่ำเรียนกันมาแล้วใช้ไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับได้ให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ยืนหยัดอยู่ในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นนะครับได้ให้พวกเราเห็นความจริงเป็นความจริงและปฏิบัติตามความจริงขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเห็นความเท็จเป็นความเท็จและให้พวกเรานั้นได้ออกห่างจากความเท็จ ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานของพวกเราทุกคนได้เถิดร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม